คำถามยอดฮิตจากแฟนเพจร้านสำอางเฟอร์นิเจอร์ ซื้อตู้โชว์ทีวีของที่ร้านไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ติดทีวี ระดับไหนถึงจะเหมาะสม วันนี้สำอางเฟอร์นิเจอร์เรามีคำตอบค่ะ เพียงแค่เรานั่งบนโซฟาของห้อง Living Room แล้วมองไปในส่วนของทีวีที่เราจะติดตั้ง สายตาของเราต้องอยู่ที่จุดกึ่งกลางค่ะ คือระดับนี้ การติดทีวีในขณะสายตาที่เหมาะสมเนี่ยนะคะ มันจะขึ้นอยู่กับขนาดของทีวีด้วย ตัวอย่างของเราทีวีมีขนาด ห้าสิบห้า นิ้ว จากพื้นนะคะมาที่ระดับกึ่งกลางสายตา ต้องมีความสูงที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เซนติเมตร ทีวีมีขนาด หกสิบห้า นิ้วเพิ่มขึ้นมา ต้องมีความสูงที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรค่ะ ถ้า เจ็ดสิบห้า นิ้วอยู่ที่ความสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เพียงเท่านี้เราจะมองทีวีด้วยระดับสายตาที่สมดุลไม่สูงจนเกินไปและไม่ก้มต่ำจนเกินไปค่ะ ดีต่อสุขภาพและสายตาของเราด้วย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ